เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกม A3 ทางเรามีร้านจรชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีจากช่องผมเองด้วยนะครับที่สำคัญมีเกมมือถืออีกมากมายยกตัวอย่างเช่นเกม Gunship Battle Crypto Conflict นะฮะและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปที่ด้านล่างนะครับผมมีเพจมีไลน์แล้วก็มีเบอร์โทร3ช่องทางเลยนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม
นั่นไงมันมาอีกแล้วมันจะมาเล่นเราแล้ว <laughs> พอพอพอ นะจะปัดจะปัด เอาไหมเอาไหมเอาไหมทุกคนจะดูหน่อยไหมให้ผมเชือด สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม A3 Still Alive กันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องกิจกรรมที่จะมีการแจกรางวัลเป็นเหรียญโซลิงเกอร์นะครับผมจำนวน50เหรียญเลยนะครับ ตรงนี้นะครับทุกคนสามารถทำได้เลยง่ายๆทำตามผมเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้เอาไว้ใต้คลิปนะครับและทุกคนสามารถเข้ามาทำกันได้เลยนะครับตรงนี้นะครับกิจกรรมเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่25แล้วแหละนะฮะแต่พอดีผมก็เพิ่งจะว่างทำนะครับแต่ทุกคนไม่ต้องตกใจนะ กิจกรรมมีจนถึงวันที่31นะครับผมแต่อีกเรื่องนึงนะครับคนมาทำกิจกรรมน้อยมากนะฮะจำนวนแค่284คนเท่านั้นนะฮะเหลืออีกแค่4วันนะครับ มาทำตามผมได้เลยนะฮะไม่ยากนะครับผมรายละเอียดเนื้อหาเนี่ยมันก็แค่ให้ติ๊กคำตอบที่ถูกต้องแค่นั้นเองนะครับ เขาจะใบ้มาประมาณว่าอุปกรณ์เทพเจ้าพวกนี้มันเป็นโซลิงเกอร์อะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมสรุปให้เลยเขาคือลาซีเอล ติ๊กไปเลยนะครับตอบลาซีเอลนะครับแล้วก็กด ไป login ก่อนนะไป login อีเมลที่มันตรงกับ ID เกมของเรานะครับอย่าไปใส่อีเมลใครก็ไม่รู้นะฮะเดี๋ยวถูกมาแล้วไม่ได้รางวัลนะครับเอาเป็นว่า login เสร็จนะครับแล้วกดส่งจบแค่นั้นเองนะครับนะตรงนี้เขาก็จะแจ้งรายละเอียดอยู่นะครับว่าจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีตามลำดับนะฮะประมาณนี้วันที่1เมษายนนะครับผมเหรียญอัญเชิญคืออะไรนะครับสำคัญอย่ามองพระอย่าข้ามนะอย่ามองข้ามนะฮะเพราะว่ามีสิทธิ์ได้เอลเลี่ยนด้วยนะครับ เข้าไปที่ร้านค้า อัญเชิญ มันคืออันนี้นะครับมันคือเหรียญตัวนี้นะฮะ50เหรียญเปิดได้5ทีทุกคนมีโอกาสได้รับ ตัวที่เราอยากได้ด้วยนะฮะแต่มันก็มีเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้ตัวที่เราต้องการมันก็จะได้พวกดาว EXP อะไรเยอะแยะมากมายถือว่าคุ้มนะครับส่วนใหญ่จะได้5ดาวอะไรเงี้ย6ดาว7ดาวอย่าง7ดาวผมก็เพิ่งได้มาสักครู่นี้นะฮะแต่ผมเปิดไปแล้วนะครับ ไม่ได้ทำให้ดูนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็อย่าพลาดแล้วกันนะฮะแล้วก็อีกเรื่องนึงผมจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับแพ็กเกจกันสักนิดนึงนะเป็นอันนี้คือประเด็นนะคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมมันอาจจะเป็นแพ็กเกจที่ รายละเอียดเกมไม่ได้ใส่มาให้หลายคนซื้อไปแล้วตกใจนะครับของไม่ได้รับนะครับผมจะมาพูดถึง แพ็กเกจอันนึงก่อนนะครับจริงๆมันมีหลายอันแต่มันหมดเขตไปแล้วนะครับมันจะมีแพ็กเกจ ที่เกี่ยวกับประมาณแบบต้องเหมือนกับต้องรอค่าพลังอะถึงจะได้ของอะอย่างอันนี้เข้าไปที่ร้านค้า A3 นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับนะ ผมจะบอกก่อนนะครับอย่างอันเนี้ยเขาบอกเห็นไหมเขาลงไว้7วันนะครับซื้อมาเนี่ยเราไม่ใช่ว่าเราจะได้หมดนี่นะครับผมเขาจะเฉลี่ยนะครับ7วันนะฮะเฉลี่ย7วันนะครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนี่ย เราบุไว้7วันนะครับ7วันนะครับก็คือประมาณนี้นะครับผมเขาจะแบ่งเฉลี่ยไปเรื่อยๆแต่มันมีอยู่อันนึงที่ทุกคนซื้อไปแล้วอ่ะแล้ว อาจจะมีการตอบรับมาค่อนข้างที่ คือเขากลัวแบบว่าเฮ้ยซื้อไปแล้วทำไมไม่ได้ของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมอธิบายทุกคนเข้าใจก่อนนะครับคือแพ็กเกจสัญชาตญาณแห่งเนเดรูนะฮะ หลายคนนะครับซื้อไปแล้วนะครับผมแล้วไม่ได้อย่างที่เห็นนะครับผม แล้วตรงนี้เขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดใช่ไหมก็ว่ากันไม่ได้นะครับแต่จริงๆมันมีรายละเอียดอะไรอยู่ข้างในแต่มันก็ไม่ได้ละเอียดมากอ่ะเอาเป็นว่า แพ็กเกจอันนี้นะครับใครซื้อไปนะครับต้องนับต้องดูค่าพลังนะครับถึงจะได้นะครับอย่างผมค่าพลังอ่ะมันถึงละแต่บางคนเล่นใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยหูได้เพชรต้อง 9,900 อันแน่ ซื้อมาปุ๊บได้แค่พันกว่าได้แค่900กว่าอันเนี้ย มันเป็นเพราะอะไรนะครับผมจะให้ดูนะครับเข้าไปที่รูปดาวปฏิทิน โปรโมชั่นนะครับนี่ครับผมแพ็กเกจบรรลุสัญชาตญาณแห่งเดเนรูทุกคนจะต้องมีค่าพลังรวมนะครับรวมโซลิงเกอร์และตัวเราด้วยนะฮะ ถ้ารวมได้7.5 ล้านก็ได้อันนี้คนที่เข้าเกมใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่จะได้แค่2อัน <laughs> ตกใจนะฮะ ก็เขาก็น่าจะตกใจนั่นแหละก็เข้าใจอยู่นะครับว่าทำไมถึงตกใจเป็นผมผมก็ตกใจนะครับทำไมได้แค่นี้ทำไมได้แค่แบบพันกว่านะมี2อันนะต้องเก็บคะแนนถึงขนาดไหนถึงจะได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ต้องห่วงนะเป็นคะแนนรวมมีโซลิงเกอร์ด้วยก็คือจบยังไงก็ถึงตรงนี้อยู่แล้วก็เราต้องมีค่าพลังรวมนะครับจนถึง 16,500,000 ถึงเราจะได้ครบทุกอันนะครับอย่างผมเนี่ย ขนาดผมเล่นขนาดนี้ผมยังขาดอีกเนี่ยยังต้องขาดอีกต้อง200,000เนี่ยเห็นไหมก็ เอาเรื่องอยู่นะครับก็ระวังกันด้วยนะครับผมเรื่องนี้นะฮะก็จะมาเตือนแล้วกันนะครับเผื่อทุกคนแบบหวังไว้แบบเฮ้ยซื้อปุ๊บต้องใช้เลยปั๊บเนี่ยต้องระวังกันด้วยนะแต่ถ้าค่าพลังใครถึงแล้วก็ตัดสินใจกันดูนะครับผมว่าเรามีทุนไหมแล้วเราคุ้มกับที่เราซื้อไหมนะครับผม นะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ย้ำก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปการชวนลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเป็นคลิปที่มาสอนการเล่นเกมนะครับแล้วก็ พูดถึงเกี่ยวกับแพ็กเกจต่างๆแค่นั้นเองนะครับผมนะก็สนใจยังไงก็ติดต่อกับที่ร้านพี่จอนชาวไร่ได้เลยนะครับผมที่ใต้คลิปผมนะประมาณนี้นะครับผมโอเคแล้วกันนะครับก็ ประมาณนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวจริงๆอ่ะผมอยากจะพูดหลายๆเรื่องนะครับพอดีผู้เล่นใหม่นะครับก็เพิ่งจะมาเจอช่องผมใช่ไหมแล้วเข้ามาเนี่ยก็อยากจะถามผมในเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้วนะครับผมอันนี้ผมทุกคนถาม ถามได้เลยนะในใต้คอมเมนต์ถามได้เลยนะถ้าผมว่างผมจะมาไล่ตอบให้หมดเลยนะครับบางทีผมอาจจะตอบช้าไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็จะพยายามสอนทุกคนนะแล้วทุกคนอีกเรื่องนึงอะ คำถามที่ถามบ่อยคือดอกไม้แดงได้จากไหนอ่ะผมบอกเลย ดอกไม้แดงนะครับได้จากสังเวียนนะครับผม ดูเวลาเอานะครับอีก1วันอีก3วันเขาไม่ได้ระบุนะครับแต่เราได้ดอกไม้นะครับผม3รอบได้3รอบลงไปต่อสู้กับเขาแล้วเขาจะได้มารอบนึงมีบางวันได้ครั้งละมันแข่งได้3รอบใช่ไหมบางวันได้7ดอกบางวันได้14ดอกต่อรอบนะฮะ ก็รวมๆก็คือ30-40ดอกใช่ไหมบางวันก็ได้แค่7 3 4 3 21ได้แค่21ดอกนะฮะแล้วก็ Guild War นะครับอันนี้ Guild War นี่จะได้เยอะหน่อยนะครับผม40ดอกก็ถึงนะหรืออาจจะเกินจากนั้นด้วยก็ได้นะครับผม เนี่ย Guild War สงครามยึดครองเนี่ยนะ ก็มีอันเนี้ยที่ผมเห็นหลักๆนะครับผมที่ได้บ่อยๆนะครับหลังๆนะถ้าคนขยันหน่อยลง Guild War ลงสังเวียนอ่ะดอกแดงเหลือครับแต่โบไม่เหลือ นะฮะดูได้นะฮะ นี่ครับผมดอกแดงผมมี80กว่าเห็นนะแต่โบผมไม่มี <laughs> โบมันได้จาก quest เท่านั้นนะครับในการอัพ Soul Linker นะอัพลูกแก้วกับอัพตัวละครนะมันก็จะได้แค่นั้นเองแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็โอเคแล้วกันนะครับก็ยังไงก็เฮ้ยไปตีเขาทำไม เนี่ยบางทีเผลอไม่ได้แล้วเราเปิดมาเราตายเราก็หัวร้อนแล้วเราก็ไปไล่เชือดเขาอีก นั่นไงมันมาอีกแล้วมันจะมาเล่นเราแล้ว <laughs> พอ นะจะปัด เอาไหมเอาไหมเอาไหมทุกคนจะดูหน่อยไหมให้ผมเชือดไหม ไม่ไรผมเป็นคนใจดี <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็ถ้ามีอะไรคอมเมนต์เลยผมจะได้ทำคลิปมานะครับใครผมจะดูคำถามที่มันมี ที่ผมจะทำคลิปอ่ะบางทีคำถามมันเยอะๆอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแล้วกันนะประมาณนี้แล้วกันโอเคนะครับถ้ายังไงคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ